สวัสดีครับร้าน A-SOUND SHOP นะครับวันนี้เห็นแบบนี้เราก็จะมารีวิวส่งงานครับชุดจอแอนดรอย AS อีกแล้วครับผมตัวท็อปสุดครับแรม6 ROM 128นะครับผมแล้วก็เป็น built-in ตรงรุ่น360นะครับ ก็นี่ครับพ่วงต่อจอเพดานจอหัวหมอนได้อะไรได้ปกตินะครับอันนี้ก็จะเป็นจอเดิมลูกค้ามีมานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนชุดหน้านี่เป็นจอเดิมที่เราถอดออกนะครับ เป็นคอนโซลสวยงามมากครับคันนี้เป็น Hyundai H1 นะครับ ภายในก็เป็น VIP เลยครับนี้ลูกค้าทำมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ดู YouTube พ่วงต่อจากจอหน้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในตัวจอกันบ้างนะครับ นี่เป็น Hyundai H1 นะครับรถตู้ครับใหญ่เลย
ภาพนะครับตัวนี้เป็นความละเอียดภาพครับอยู่ที่ 1,280
นะครับก็ประมาณตัวจอก็ติดตั้งเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ซึ่งสูงมากครับแล้วก็ละเอียดมากนะครับ
นี่ก็ดู YouTube อยู่นะครับ
แรม
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องครับเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ
Android เวอร์ชัน10นะครับ
เราเข้าเกียร์ถอยก็จะโชว์กล้องขึ้นมานะครับอันนี้เป็นกล้องหลัง
ครับตัวล่าสุดนะครับ
โคตรชัดครับชัดมาก
ก็ดูฟังก์ชันครับการใช้งานดูรายนะครับใช้งานได้เหมือนเดิม
ชัดแบบ สุดๆแต่ไม่รู้จะพัดยังไงครับ
เปิดนะครับเปิดได้
ตัวนี้เป็นกล้องรอบคันด้วยแล้วก็เป็นบันทึกในตัวด้วยนะครับบันทึกทั้ง4ตัวเลยนะครับ
นะครับ
เราจะดูเป็น bird view ก็ได้ดูขยับดูยังไงก็ได้ครับตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ผมตั้งรถเป็นสีนี้ไว้ครับเดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ ให้มันเด่นหน่อย
รุ่นนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะแค่
นี่ตัว
จอแล้วโชว์ที่หน้าจอนะครับ
YouTube เล่นอยู่นะครับ
ตัวนี้จะสามารถปรับที่หน้าจอได้ด้วยนะครับก็คือปรับง่ายๆนะครับ
มันมาเข้าเกียร์ปกติ แล้วก็ มาดูลูกเล่นของกล้องอีกรอบหนึ่งนะครับ
สามารถปรับที่หน้าจอได้ด้วย
สมมติเราจะจอดนะครับเรากดมาจะโชว์รูปกล้องหน้าขึ้น
ดู
มา
AC power ผมจะ
แล้วก็เข้าไปจอดอะไรได้เลยนะครับ หรือจะขยับดูแบบนี้ก็ได้ครับแล้วเราก็เลื่อนรถอะไรได้ปกติครับ
ก็ตัว
ก็สามารถดูกล้องรอบคันได้นะครับ
ปรับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นบันทึกในตัวนะครับ
นะครับ สามารถปรับที่หน้าจอได้
เราจะส่องมุมไหนก็ได้ครับเราจะส่องนะครับ
เลยนะครับ ปิด เปิด นี่คือควบคุมผ่านหน้าจอได้เลยนะ
USB ครับตำแหน่งเดิมนะครับใช้งานได้นะครับตัวนี้ USB ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่อยู่ที่ USB 5 นะครับเดี๋ยวผมดึงออก ดึงออกแล้วนะครับแล้วก็เสียบอีกช่องหนึ่ง2ช่องใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ขึ้นมาที่ USB 4 แล้วเห็นไหมครับก็ USB ตำแหน่งเดิมใช้งานได้ปกติครับ control พวงมาลัยครับใช้งานได้ปกติครับ นี่เป็น Hyundai H1 นะครับ แล้วก็ ความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งครับของตัวกล้องนะครับจะสามารถบันทึกได้ทั้งหมดรอบทิศทางนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวกล้องนะครับที่ไฟล์ที่บันทึกนะครับมันขึ้นตัวบันทึกไว้นะครับเราก็กดเข้าไป แล้วก็ดูไฟล์บันทึกตรงนี้นี่ก็ดูเป็นไฟล์ที่มันบันทึกไว้นะครับนี่ก็บันทึกรอบทิศทางเลยทั้งหมด4ตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็ สามารถกดเล่นกดหยุดได้เลย ตัวไฟล์บันทึกคือบันทึกรอบทิศทางแล้วต่อมาดูลูกเล่นของตัวจอบ้างนี่ก็จะเป็นช่องทาง
แล้วก็
YouTube ของช่องเรานะครับ
ฟังก์ชันเดิมของรถนะครับ
ของร้านเราครับเข้าไปกด
ดูรถนะครับ
Subscribe ให้ด้วยนะครับนี่ครับชื่อช่องนะครับร้าน
มีหลาย
เอซอช็อปโคราชช่างเอโคราชนะครับอันนี้เป็นช่องของเราเลย
เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ภาษาเปลี่ยนนะครับ ผมก็ยังเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ
มีลงคลิปลงผลงานไว้ที่นี่นะครับก็ฝากเข้าไป
แล้วก็จะสามารถ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
แต่ว่าของเดิมว่าของเดิมเราสามารถควบคุมอะไรได้บ้างก็คือปรับฟังก์ชันเดิมของรถ
ใน YouTube นะครับ แล้วก็เล่น2จอนะครับ ตัวนี้เล่นง่ายครับกด1ทีกด1ที เป็น2จอแล้วครับ ตัวนี้เราก็เลือกขึ้นมาได้เลยครับ เราจะเอาอะไรขึ้นมา สมมติว่าจะเอาอันนี้เป็นแผนที่ออฟไลน์ที่เราซื้อแถมให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็อัปเดตฟรีตลอดอายุการใช้งานครับ ไม่ต้องเสียตังค์อัปเดตเพิ่มนะครับ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแผนที่แบบออฟไลน์ครับ เร็วมากครับขึ้นมาเลย ผมพาไปดูแผนที่ออฟไลน์ในกรุงเทพกัน เป็นยังไง ดูความเร็วของการเปิด ตัวนี้ถ้าเป็นตัวแรม1แรม2ช้ามากครับ กว่าจะเปิดขึ้นนะครับ แผนที่นะครับ นี่ดูครับ ดูความเร็วของจอนะครับ ตัวนี้ไปดู กรุงเทพกัน คันนี้ก็ลูกค้าอยู่กรุงเทพด้วยมีบอกตำแหน่งตัวกล้องด้วยนะครับ ว่ามีตัว กล้องจับความเร็วตรงไหน ตรงไหนเป็นไฟแดง ตรงไหนเป็นอะไรนะครับ อันนี้คือแผนที่ออฟไลน์ครับ ที่เราซื้อแถมให้ลูกค้านะครับ ดูภาพครับ นี่เป็นไงล่ะภาพ นี่สวยงามมากครับ สมมติว่าถ้าเราเลือกตรงนี้เป็นปลายทาง เราก็จิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ เรากดเลือกเป็นปลายทางปั๊บมันก็จะคำนวณเส้นทางให้ จากโคราชนะครับ ตอนนี้ผมอยู่โคราชนะครับ จากโคราชนะครับ ก็คำนวณเส้นทางมาเลย หรือจะกดค้นหาทางชื่อก็ได้ แล้วก็รถเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่อันนี้ก็เริ่มนำทางนะครับ บอกว่าถึงกี่โมง เลือกบอกตรงนี้ก็ถึงประมาณ2 ทุ่มตอนนี้ก็อยู่ประมาณ5 โมงกว่านะครับช่วงละ5 โมงกว่า ใช้เวลาก็อยู่ประมาณ กิโลก็250กว่ากิโลครับ ใช้เวลาก็ ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วประมาณนี้ครับอันนี้เป็นแผนที่ออฟไลน์ ขอยกเลิกก่อนแล้วกันครับ ลบเส้นทาง อันนี้เป็นตัวออฟไลน์นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องใช้ Wi-Fi ก็ใช้งานได้นะครับอีกอย่างหนึ่งตัวนี้สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ นี่ก็เป็นช่องใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ก็ไม่ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ แต่นี้ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้นะครับ แล้วก็เล่น2หน้าจอแจ้งไปแล้ว
ปรับอะไรได้บ้าง
ปิดจอกลางคืนขณะเล่นนะครับ ปิดหน้าจอนะครับนี่
แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์เดิมนะครับก็ยังอยู่นะครับเซ็นเซอร์เดิมก็คือ
ปิดหน้าจอนะครับ หรือเปิดไฟหรี่ก็จะติดขึ้นมา
เซ็นเซอร์ ตัว
นี่
หน้ารถก็คือตัวช่วย
เพิ่มเติมนิดนึงครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ สมมติเราเปิดไฟเลี้ยว
ขยับรถไป
ไฟเลี้ยวขวาก็จะโชว์มุมรถมาด้านขวา เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็โชว์มาด้านซ้ายขึ้นมาครับ
ใกล้มานะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับ
ตัวเซ็นเซอร์หน้ารถก็ยังอยู่ปกตินะครับเซ็นเซอร์หน้ารถเห็นไหมครับ
เราจะเปิดไฟเลี้ยวด้านไหนครับ แต่ถ้าเวลารถวิ่งไปแล้ว ความเร็วเกิน30กิโลเมตรนะครับ จะขึ้นมาแค่จอเล็กนะครับ
ตัวเซ็นเซอร์หน้ารถนะครับ
เราจะได้ดูภาพดู YouTube ได้สะดวกสบายนะครับ
ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับ
ตัวนี้
แล้วก็เพิ่มเติมคันนี้นะครับก็คือ
ก็ของเราจะเป็นคลิปแบบว่าคลิปสดๆเลยนะครับ ไม่มีตัดต่อไม่มีเมคไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็ถ่ายยังไงก็ลงแบบนั้นเลย จอเล่นแบบไหนลงแบบนั้นเลยครับ เราไม่มีตัดส่วนไม่ดีทิ้งครับ เพราะฉะนั้นซื้อสินค้าของเรานะครับ เราจะบอกเลยว่าตัวไหนดีไม่ดีเราบอกหมดนะครับ ตัวนี้อันเนี้ยผมเล่นสดๆแล้วก็ถ่ายลงสด แล้วก็ถ่ายลงให้สดๆไปเลยครับ ไม่มีแบบ ไม่มีไปตัดคลิปทิ้งนะครับ ตัวนี้ผมลงสดหมดเลยGoogle Map นี่ เร็วไหมครับ เปิดแล้วสเปคเครื่องครับเร็วมาก เปิดปุ๊บขึ้นมาเลย เคลียร์แอปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ลองดูอันนี้ผมเคลียร์ออกนะ เข้า Google Map นี่ขึ้นแล้วครับประมาณวิก็กว่าไม่ถึง2วิครับขึ้นมาแล้วครับ Google Map พร้อมใช้งานนะครับนี่ครับอยู่ร้าน A Sound Shop โคราชนะครับ ใน Google Map เราก็มีร้านนะครับลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกก็กดพิมพ์ตามนี้เลยครับเนี่ยก็เป็น ปักหมุดของร้านเราครับร้าน A Sound Shop นะครับเป็นรูปรถสีขาวกับรถน้ำเงินครับก็ปักแล้วก็ค้นหาเส้นทางมาได้เลยครับถ้าใครจะมาร้านมาไม่ถูกนะครับ มี Google Map นะครับ DSP นะครับระบบเสียงแน่นอนครับตัวนี้ นี่ก็สามารถปรับได้ เยอะมากครับ DSP ตัวนี้เป็น DSP แบบ เน้นใช้งานเลยครับแล้วก็ตัวนี้ก็ปรับตัวบนได้อีกนะครับสำหรับคนที่เล่น DSP อยู่แล้วนะครับก็จะปรับง่ายครับปรับสะดวกสบาย มีอะไรอีก Play Store นะครับ Play Store ก็สามารถ ลงชื่อเข้าใช้แล้วก็โหลดแอปอะไรต่างๆเพิ่มเติมได้ครับแต่ว่าจอ Android รถนะครับไม่แนะนำให้โหลดแอป ตัว YouTube และ LINE นะครับมันจะทำให้หนักเครื่องนะครับถึงแม้ความจำจะมากเท่าไรก็ตามครับมันก็หนักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลิงก์จากโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนขึ้นมาที่สะท้อนหน้าจอขึ้นมาที่หน้าจอครับถ้าเราอยากเอาหน้าโชว์หน้าจอของโทรศัพท์เราขึ้นมาก็สามารถ ลิงก์ได้ครับตัวนี้ก็เป็นมีแอปให้รองรับนะครับ การค้นหาด้วยเสียงนะครับ เปิด YouTube นี่ก็ค้นหาด้วยเสียงครับดูความเร็วครับ ปุ๊บปุ๊บปั๊บมาแล้วครับนี่ก็เป็นช่องเรา
ที่ Lazada
นะครับลองใหม่ลองใหม่ค้นหาด้วยเสียง เปิด ขอใหม่ครับขอโทษครับ เอาใหม่ นำทางไปเดอะมอลล์โคราช
กำลังนำทางไปยังเดอะมอลล์โคราช
นี่เป็นไงครับ บอกแล้วผมไม่ตัดออกด้วยผมลงแบบนี้เลยเพราะเมื่อกี้ผมพูดผิดเอง นี่ เร็วไหมครับโคตรเร็ว ดูครับความเร็วใช้งานได้แล้วครับสเปค ดูสเปคกันนะครับ นี่ครับเป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ ขึ้นมา ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับเป็น CPU Core 8 หน้าจอนะครับ เป็น 1280 x 720 นะครับก็คือเป็นภาพแบบชัดที่สุดแล้วครับตัวนี้แล้วก็เป็นหน้าจอกระจก IPS แล้วก็เป็นหน้าจอ QLED ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ QLED นะครับตัวนี้ CPU เป็น CPU Core 8 นะครับ RAM 6 ROM 128 นะครับ แล้วก็ตัว CPU ดู CPU ตัวบอร์ดนะครับก็เป็นตัวบอร์ดตัวใหม่แล้วนะครับเป็นตัว 7862 ครับตัวล่าสุดเลยนะครับเมื่อก่อนจะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะครับ99853อันนั้นจะเป็นตัวเก่านี่เป็นตัวใหม่แล้วครับนี่เห็นจะเป็นหน้าตาของ AS นะครับใน Hyundai นี่ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวเทสส่งงานลูกค้าก็มาจากกรุงเทพแล้ววันนี้มาถึงช่วงบ่ายนะครับ นี่ก็ประมาณ5 โมงเรียบร้อยนะครับก็ยังไม่ได้ตอบ inbox ใครก็ ขอโทษนะครับวันนี้ช่วงนี้งานหน้าร้านเยอะจริงๆครับ Inbox ได้ตอบช่วงเย็นครับ Netflix ก็ใส่บัญชีเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ มีให้หมดแล้วนะครับ ทีวีออนไลน์นะครับ นี่ ทีวีออนไลน์นะครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง
นี่ก็จะเป็นตัวทีวีออนไลน์
พี่ชอบนอนอะไรอ่ะ
โอเคครับก็ประมาณนี้เรียบร้อยครับ อย่างอื่นก็ลองเล่นดูครับเราก็ไปโหลดเพิ่มเอาครับว่าเราอยากได้อะไรเพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้YouTube
อะไรจะเจอ
ภาพไม่ต้องกลัวครับชัดอยู่แล้วครับตัวนี้
สวัสดีครับร้านเอซาวช็อปนะครับวันนี้เราก็จะมาส่งงาน
ปรับเป็น
เชฟ MY หรือว่าเชฟเซอร์นะครับก็คือตัวเดียวกันนะครับผมคันนี้
โอ้ แม่ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับมีเป็น 1080 เลยนะครับตัวนี้
ติดตั้งจอตัวท็อปอีกแล้วครับผมของยี่ห้อ ES นะครับผมคันนี้ของเดิมนะครับเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับอันนี้เป็นของเดิม
ยิ่งกว่า 720อีกนะครับความละเอียดของหน้าจอดูเอาครับ AS นะครับตัวนี้
นะครับ เราพาไปดูภายในจอครับตัวนี้ความสามารถพิเศษโอ้โหมากมายครับสำหรับจอตัวนี้แล้วก็กับตัว
ชัดขนาดไหนก็ดูเอาครับ ครับดูคลิปอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับอันนี้เป็นคลิปของเราเองนะครับก็ถ่ายจากมือถือลงมือถือเลยลงสดด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเพลงกันดีกว่า ลองปรับดูนะครับ 1080p ดูเม็ดสีดูเม็ดภาพครับดู มองจากมุมบน มุมข้างนะครับ ไม่ว่าจะโดนแดดจะโดนอะไรครับ ด้านไหนก็ชัดครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับตัวนี้ครับทีเด็ดเลย โอเคครับก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ Hyundai H1 ในจอ AS Ram 6 ROM 118 Built-in ตรงรุ่นกับกล้องรอบคันนะครับกล้อง4ตัวนะครับบันทึกได้รอบทิศทาง ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับผมร้านเอซ่าช็อปโคราชครับสวัสดีครับ